สวัสดีค่ะพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อบอนสีสุดที่รักของเรา เจอเพลี้ยลายแดง เราจะมีวิธีการกำจัดอย่างไร เชิญชมเลยค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เย็นวันหนึ่งค่ะ หลังจากที่กลับจากทำงาน แอดมินก็สังเกตว่า มีเพลี้ยลายแดง ต้นบอนสีหนุมานอมพลับพลา หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ FC และท่านผู้ชมที่เราจะต้องทำการกำจัดเพลี้ยลายแดงค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรที่เร่งด่วนค่ะ ใช้สมุนไพรป้องกันแมลงและศัตรูพืชจากธรรมชาติค่ะกำจัดเพลี้ยไฟ แมลงก้นทอง หนอนคืบ และหนอนชอนใบค่ะ แอดมินคิดว่าบางท่านอาจจะเจอเหมือนแอดมินค่ะ ลองใช้สูตรนี้เลยค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างค่ะ คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ น้ำส้มควันไม้จะมีกรดอะซิติกเป็นสารออกฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อรา เชื้อแบคทีเรียค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารประกอบฟีนอลเป็นสารกลุ่มควบคุมความเจริญเติบโตของพืชค่ะ น้ำส้มควันไม้ยังมีสารอื่นๆอีกมากมายค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ แอดมินใช้สมุนไพรป้องกันแมลง 2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำปูนใส 1 ลิตรครึ่งค่ะ ส่วนผสมที่ 2 น้ำส้มควันไม้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ที่เห็นน้ำใสๆนี้คือปูนแดงนะคะ ปูนแดงผสมกับน้ำแล้วก็หมักไว้ ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะ ปิดฝาขวดเขย่าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ หลังจากที่ผสมส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอามาใส่กระบอกฉีดน้ำค่ะ เขย่าส่วนผสมในกระบอกฉีดน้ำอีกครั้งค่ะ ด้วยบอนสีของเราเลี้ยงนอกตู้ ฉะนั้นนะคะ ควรจะฉีดต้นอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันด้วยนะคะ เราจะได้มั่นใจว่าบอนสีของเราไม่มีเพลี้ยลายแดงอีกต่อไปค่ะ พี่ๆ FC และท่านผู้ชมให้ฉีดไปที่โคนต้นได้เลยนะคะ เพื่อให้เพลี้ยมดและเชื้อราที่อยู่ในดินเนี่ยค่ะ หมดไปค่ะ ข้อห้ามสำหรับสูตรนี้ค่ะ ห้ามฉีดทุกวันนะคะ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ หรืออาทิตย์ละครั้งนะคะ บอนสีนกกระทาต้นนี้เป็นต้นผ่าหัวนะคะ จะเห็นว่าใบใหญ่มากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นไก่ราชาวดีค่ะ สวยมากเลย สำหรับคลิปนี้แอดมินหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมและ FC ช่องคุณต้นไอที ทุกท่านค่ะ แอดมินเชื่อว่าสำหรับคนที่ปลูกบอนสีเหมือนแอดมินค่ะ คือการเลี้ยงบอนสีนอกตู้นั่นเองค่ะ หากพี่ๆ FC และท่านผู้ชมเจอเคสแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ทำตามคลิปได้เลยค่ะ รับรองเลยค่ะแอดมินรับรองเลยว่าได้ผลแน่นอนค่ะ เพราะแอดมินลองมาแล้วและเป็นประสบการณ์จริงๆที่ตัวเองได้ทดสอบและลงมือทำจริงๆค่ะ หากคลิปนี้พี่ๆ FC และท่านผู้ชมต้องการอยากจะแชร์อะไรหรือเพิ่มเติมในส่วนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เราจะหาความรู้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันค่ะ ท้ายคลิปอาจจะไม่มีเสียงแอดมินพากย์นะคะ แต่ว่าแอดมินก็จะไม่ตัดท้ายคลิปเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่ๆ FC หรือท่านผู้ชมอยากดูบอนสีที่แอดมินมีอยู่ สามารถดูจากคลิปได้เลยค่ะ บางส่วนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นบางส่วน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ฝากพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC และท่านผู้ชมทุกท่านอีกรอบค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ